สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชั่วชีวิตผู้ชายเกิดวันพฤหัสบดีต้องพบเจออะไรบ้าง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงผู้ชายที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันค่ะ อำนาจของดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งราชครู ผู้รอบรู้และดาวที่มั่นคงในความหมายแห่งอารมณ์ ทิฏฐิ ความเชื่อมั่น ความเป็นผู้นำ ทรงพลังเป็นอิทธิพล ถึงผู้ชายที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ให้เป็นคนช่างแสวงหา ค้นคว้า อยากรู้อยากเห็น เป็นคนกล้าในการผจญภัย ชอบความท้าทาย และมีสติปัญญาฉับไว ภายนอกดูเป็นคนขรึมบ้าง แต่ในความนิ่งนั้นมีพลังแห่งความเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงค่ะ ผู้ชายที่เกิดในวันนี้ ดวงดาวจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกคนนะคะ แต่ผิดแปลกแตกต่างออกไป ขึ้นอยู่กับการพัฒนา และสถานภาพทางจิตวิญญาณ บุญกรรมของตัวเอง ไม่แปลกค่ะ หากผู้ชายที่เกิดในวันพฤหัสบดี จะเป็นคนดื้อตาใส มากเหตุผล จอมหลักการ และเป็นนักปราชญ์แห่งความคิด ที่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองจึงจะเชื่อมั่นในสิ่งที่ปรากฏขึ้นนะคะ เป็นคนมีรายละเอียดมาก แต่ในทางกลับกัน เป็นคนไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกกับชีวิตของตัวเองมากเช่นกันค่ะ เมื่อเยาว์วัยนะคะ การเติบโตมีขึ้นมาท่ามกลางความสงสัย ในคำถามตลอดเวลา เป็นคนช่างสังเกต และเป็นคนเก็บความคิดเป็นเรื่องเป็นราว และค้นหาเหตุผลของสิ่งที่ตัวเองสงสัยอยู่เสมอ บางคนชีวิตต้องเร่ร่อน พลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอน จึงได้ดี แล้วกลับไปอย่างภาคภูมิ โตขึ้นหน่อยมักจะได้เป็นผู้นำทางความคิด หรือด้วยเป็นคนขรึมและหลักการเหตุผลมาก จึงตกเป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูง จึงเป็นผู้นำความคิดได้โดยง่ายค่ะ ช่วงกำลังเป็นวัยรุ่นจะมีเหตุประทับใจหรือความเสียใจ ให้เกิดบาดแผลขึ้นแทบทุกคนค่ะ ที่ว่ายากต่อการลืมเลือนเลยนะคะ ความเชื่อมั่นและการต่อสู้เป็นคุณสมบัติที่ดีเพื่อปูทางสู่ความสำเร็จค่ะ แต่อะไรก็ตามที่มากเกินไป จะเป็นคนที่มีอคติและทิฐิสูง หากไม่ละวาง หรือสะสางปล่อยวางลงบ้าง การตัดสินใจจะนำไปสู่ความผิดพลาดอย่างมหันต์ในชีวิตค่ะ ที่สำคัญควรจะฝึกให้เป็นคนรู้จักการให้อภัยสม่ำเสมอ เพราะอารมณ์ที่เก็บกดจะสั่งสมเหตุการณ์ที่ค้างค้างเอาไว้ กลายเป็นความอาฆาตพยาบาทได้อย่างน่ากลัวที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยความที่เป็นคนไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อชะตาชีวิต และมักจะเชื่อว่าคนเราสามารถเดินไปสู่ความสำเร็จ หรือพบความล้มเหลวด้วยลิขิตของตัวเองเป็นสำคัญ ทำให้เป็นคนที่มีความพยายามที่จะเล่าเรียนศึกษาเมื่อมีโอกาส และเป็นคนที่เก็บเกี่ยวความรู้ด้วยประสบการณ์ได้มากเป็นพิเศษค่ะ จึงเป็นคนที่สังคมยอมรับให้เป็นผู้รู้ หรือเป็นคนทันสมัยต่อเหตุการณ์ สิ่งนี้เป็นเหตุให้เกิดอิทธิพลทางจิตใจ อารมณ์ของผู้ชายที่เกิดในวันนี้ เป็นคนทะเยอทะยาน และมีความพยายามสูง ไม่ชอบการกดขี่ หรือว่าความไม่ยุติธรรม จึงมักเป็นคนที่ต้องการมีอำนาจทางสังคม อาชีพรับราชการที่มีตำแหน่ง อำนาจ หรืออาชีพที่มีผลต่ออิทธิพลความคิดทางสังคม จึงเป็นทางเลือกแรกของผู้ชายที่เกิดในวันนี้ค่ะ เป็นนักวางแผน หรือคิดนโยบายเชิงสร้างสรรค์เก่ง งานที่เกี่ยวกับการพัฒนา หรือหาทางเลือกใหม่ๆ จะเหมาะมากกับผู้ชายที่เกิดวันนี้ค่ะ ชีวิตดำรงอยู่ด้วยปรัชญาและความจริง ที่ตัวเองค้นหา และยึดเป็นแนวทางของตัวเอง ไม่แปลกนะคะ หากผู้ชายที่เกิดในวันนี้ มักจะมีเส้นทางแห่งอาชีพของตัวเอง ตามคนที่ยึดเป็นฮีโร่ในหัวใจ เหมาะสำหรับการเป็นคนสารพัดช่าง อาทิ ช่างริเริ่ม ช่างคิดค้น ช่างเขียนตำรา ช่างถ่ายทอด และชอบการได้เป็นผู้นำ ปกครองคนอื่น มากกว่าเป็นลูกน้องบริวาร จึงทำใจให้สุขสบายยาก เมื่อต้องทำงานภายใต้กรอบและความกดดันทางจิตใจ ทั่วไปจึงเห็นว่าอาชีพของผู้ชายที่เกิดในวันนี้ มักมีตำแหน่งหรือว่ามีเกียรติในวงสังคม การรับราชการ หรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการควบคุม ปกครอง จะเป็นงานที่ชอบมากเป็นพิเศษ หากมีอาชีพอิสระ ค้าขายหรือลงทุน โดยส่วนมากจะประสบความสำเร็จ ด้วยว่าเป็นคนมีไหวพริบ และมีการวางแผนที่ค่อนข้างชัดเจน แต่หากพลาดก็เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำงานแบบศิลปินเดี่ยว ทำงานเป็นทีมไม่เป็น จึงเหนื่อยตลอดชีวิตได้ค่ะ หรือว่ามีคนคอยสมน้ำหน้า เมื่อพลั้งพลาดได้เสมอ ควรจะระวังนะคะ เน้นที่สำคัญ ผู้ชายเกิดวันนี้เป็นคนชอบทำงานเกี่ยวกับความคิด และความมั่นคงต่อฐานะตัวเอง บนรากฐานแห่งความจริง ไม่กล้าเสี่ยงโดยไร้แผนรองรับอย่างเด็ดขาดค่ะ ดวงตาของคุณเหมือนกับลงคาถามนต์ขลังนะคะ ทำให้วิญญาณแห่งความรักที่ถ่ายทอดไปสู่เพศตรงข้ามได้อย่างรวดเร็ว และง่ายดายมาก ผู้ชายเกิดวันนี้เป็นคนเจ้าชู้ที่ชอบตีลูกขรึมเงียบ เมื่อพ้นสายตาสังคมก็ไม่ต่างกับอารมณ์ของปลากระดี่ได้น้ำค่ะ แม้ตัวเองเป็นคนเอาใจคนไม่ค่อยจะเป็น และก็ไม่โรแมนติกนักในเรื่องของความรักและหัวใจ แต่เป็นคนที่วางสเปคมาตรฐานแห่งความรักของตัวเองเอาไว้จงสูงเวอร์เลยนะคะ ชอบคนเอาใจ และคนที่ยอมรับความสามารถ บางอารมณ์ก็เป็นคนคิดมาก ไร้สาระ และมีทิฐิมากเกินงามไปหน่อย ทำให้ต้องเจ็บปวด และพลาดโอกาสแห่งความรักที่สวยงามไปได้ค่ะ ผู้ชายเกิดวันนี้ หากใครสนิทก็ต้องช่วยเตือนหน่อยว่า ความรักไม่ใช่เกมที่ต้องมีการวางแผน และมีฟอร์มมากเกินไป ความรักเป็นเรื่องของจิตวิญญาณภายใน หากจะรักใครสักคน จะต้องยอมให้พลังแห่งความรัก ปรับปรุงตัวเอง หรือปรับทิศทางเข้าหากันให้ได้ จึงจะเป็นความรักที่มีความสุข ผู้ชายที่เกิดในวันนี้จะมีความรักแบบสับสนบางครั้ง เป็นเพียงแค่อารมณ์ และความพอใจภายนอกเท่านั้น ไม่สามารถแยกแยะได้ชัดว่า เป็นความรักที่เกิดจากจิตวิญญาณแห่งหัวใจ หรือเป็นความอยากความใคร่ทางอารมณ์เท่านั้น หากไม่ระวังจะพลาดในการเลือกคนที่เป็นเนื้อคู่ และมีชีวิตแห่งความรักที่ผสมความเหงาอย่างไม่ลงตัวอยู่เสมอค่ะ ทำให้ต้องเสาะแสวงหาความรักที่อบอุ่น จึงมักจะพบความรักแบบทรมาน หรือว่ามีการพลัดพรากไม่สมหวังกันก่อน แล้วถึงพบคู่ครองแห่งชีวิตจริงๆ หลายท่านทีเดียวที่ต้องเป็นเจ้าบ่าวมากกว่าหนเดียว มักจะพบเนื้อคู่ หรือโอกาสแห่งความรักกับผู้หญิงที่เป็นคู่ครอง ในแวดวงการทำงานเดียวกัน หรือที่สัมพันธ์พบอย่างฉับพลัน และใช้เวลาดูใจกันไม่นานก็จะแต่งงานกันเลย ผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตจะมีอาชีพอยู่ในแวดวงดังนี้ค่ะ รับราชการ เป็นนักออกแบบ เป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวข้องกับของสวยงาม นักกฎหมาย จะเหมาะกับชีวิตคู่ของคุณมากเป็นพิเศษนะคะ อารมณ์รักของผู้ชายที่เกิดในวันพฤหัสบดี อ่อนไหวง่าย ช่างเรียกร้อง ชอบคนใส่ใจดูแล จริงใจในความรักแต่แฝงด้วยทิฐิ จึงทำให้มีบาดแผลแห่งการอกหักชอบคลอเคลีย ขี้เล่น แต่ต้องระวังคำพูด เพราะเป็นคนที่พูดคำว่ารักด้วยความมักมากเกินไป จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ใช้ดวงตาเป็นคำพูด และมีความต้องการในความรักสูงมากกว่าคนเกิดวันอื่นๆ แต่ก็เงียบด้วยมาดความขรึมปนสนุกสนานค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ไม่จำเป็นจะต้องขาวสวยหมวยเซ็กซี่ตามสเปคกระแสนิยมแต่อย่างใดนะคะ อย่างน้อยก็เป็นคนชอบคนผิวขาว หรือว่าก็เป็นสาวผิวสองสีมากกว่ามืดแบบนิโกรแน่นอนค่ะ อายุน้อยกว่าหรือเด็กกว่าก็จะนิยมมากเป็นพิเศษ เพราะไม่ชอบผู้หญิงอายุมาก คือใกล้เคียงกันมากเกินไป กลัวจะนำหรือจูงใจเขาไม่ได้นะคะ จะพบความรักหลายหน ตั้งแต่แตกเนื้อหนุ่มก็ริแอบรักคนใกล้ตัว แต่เส้นทางของพรหมลิขิตแห่งชีวิตคู่ของผู้ชายเกิดวันพฤหัสบดี จะพบเนื้อคู่อย่างฉับพลัน ที่คนดูใจกันมานานจะรำคาญ แล้วแยกทางกันเองมากกว่า ชอบการแข่งขัน หรือว่าต้องจีบแข่งใครก็ตาม เพราะเป็นคนที่เชื่อมั่นว่ามีเทคนิคและความสามารถดีกว่า สามารถมีชัยชนะได้ในเรื่องของความรักแน่นอน ไม่ชอบคนสูงกว่าตัวเอง หรือหากต้องอยู่ร่วมกันแบบเนื้อคู่ ก็จะอยู่กันไม่ยืดยาว คนที่จะเป็นคู่แท้ของผู้ชายที่เกิดวันนี้ จะมีเหตุการณ์ให้พบเจอกันแบบที่ชะตาไม่ต้องกันก่อน แล้วสายสัมพันธ์จะทำให้รักกันในที่สุด จึงเข้าลักษณะว่ากำลังเจอคนที่เป็นเนื้อคู่แท้ของชีวิตค่ะ การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญ ความรับผิดชอบต่ออีกชีวิตหนึ่ง จะต้องดูตอนที่ดวงชะตาของคุณมันพร้อม หรือช่วงดวงเกณฑ์ชีวิตคู่ลงตัว จะทำให้ชีวิตคู่และครอบครัว พยุง ประคับประคองกันได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ หากต้องการความมั่นคงในชีวิตคู่ ช่วงอายุเหมาะสมกับการแต่งงานก็คือ ช่วงอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ปี และช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ปีค่ะ สองช่วงนี้เป็นช่วงอายุที่โดดเด่นตามดวงชะตานะคะ แต่หากแต่งงานหลังจากอายุดังกล่าว หรือก่อนอายุดังกล่าว มักจะเป็นการอยู่ร่วมชีวิตกับคู่กรรม ที่ตามมาชดใช้วิบากกรรมแห่งความรัก ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงชั่วชีวิตสำหรับผู้ชายที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ